เอาบังนอนทำไมบังนอนทำไม เอาเรานั่งไง
เรียบร้อย
นั่งให้ นั่งให้หมอเตะ
นั่งให้หมอเตะ หมอกูก็ไม่ยั้งเลย
โดนบิ๊กโชว์นวดอ่ะ
เอาน้องคู่ ไหนไหนอาโลอาโลอยู่ไหนอาโลขึ้นเวทีกัน
อาโลขึ้นเวทีกันแล้ว
เอาที่มามา
เอออาโลอาโลไอ้นี่อาโลนี่อาโลแชมป์เก่านะอันนี้อเล็กซ์อาโลแชมป์เก่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยววางของกัน
จะหัดทับแล้ว
โอ้โหแก้ผ้ามาเลย
เฮ้ยใส่กางเกงก่อน
นี่นี่เกงทำไม โอ้ได้ได้
เป็นไงลายลายลูกไม้ด้วยสีดำ
อันนี้อันนี้ฝ่ายอะไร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 ฝ่ายอะไรนี่ฝ่ายฝ่ายฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินใช่ไหมท่าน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 
ผู้นำผู้นำครับเบิกนวมแดงครับของสองคู่ครับผม
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
อ๋อได้สิมาเนี่ยมา
เอาไม่ให้พี่มีอยู่เว้ยเด้เดี๋ยวเอาไปใส่
บังบังผมฝากถือเป่าหน่อยบัง
เอาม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 า
มีนวมอยู่
แบบปลาแรดปลาแรดอ่ะ
มาเลยโลใส่นวม
อ่ะเอากางเกงนี่ไปใส่ด้วยถ้าใครอยากใส่
นวมน้ำเงินแล้วก็นวมแดง
โอ้ตัวนี้ไม่ดี
โอเค อ่า
ไหว้ครูก่อน โอ้โหตัดกำลัง อย่าตัดกำลัง มาโล
อะไรเนี่ยเฮ้ยเสีย เฮ้ยเฮ้ยพวกเราเสีย เสีย
เฮ้ยเสีย
เอาเสียกลับจากเยอรมันแล้วครับ
เสีย
ถอยก่อนถอยก่อนพูดอะไรกันว่าถอยก่อน
มาโล
เสียดอน
อเล็กปะทะอาโล
ท่านผู้ชมครับเอาชุดมาเปลี่ยนครับ ได้สิครับ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาแล้ว อีจวไปอีจวแย็บแย็บ เอาแย็บซ้าย โอ้โหเว้ยกว่าเว้ย
โอ้อาโลหมัดหนัก
อีบอกแล้วบอกแล้วโรแชมป์กาว
เรียบร้อยจากท่านใจกล้า
อันนี้เขาต่อยกันแค่ไหนเนี่ยต่อยแค่น็อกหรือว่าอะไรวะ
ลงพนันกันมีพนันปะเนี่ย
เขาต่อยกันแค่น็อกหรือต่อยตายเลยวะ
ถ้ามีพนันตำรวจจับได้เลยนะ
สามยกน็อกสาม
เขาต่อยกี่ยกอะ
อ๋อปรากฏ
ตำรวจ
กี่ยกอะโล
อันนี้ต่อยตายต่อยยังไงท่านเอาสลบสามครั้งหรือไงท่าน
เออปกติมันกี่ครั้งวะพวกเรา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่
ปกติกี่ครั้งอะ
ไอ้สามครั้งก่อนชนะ
ปกติทีนึงแล้วก็เปลี่ยนคนใหม่อ่ะ
อ๋อเปลี่ยนเลยถือว่าแพ้แล้วแล้วก็เอาสักสองยกก็ได้สิเออเพื่อแก้ตัวสองสามยก
เอาเอาท่านมีว่าเอาสองในสามเลยท่าน
เออ
โอเค
อ่าอีกสองสามจัด
มาโล
เลย
ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่
ทีนี้เลือดทั่วเลือดทั่วแลกกันแลกกันแล้ว
จะไปต่อยมาแบบ advance
อุ้ยหล่นอุ้ยหล่น
เเสมอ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 แล้วเสมอแล้ว
อีตัดสินแล้ว
เสมอแล้ว
ยกสุดท้ายยกท้ายยกวัดยกตัดสินแล้วครับอุ้ยใส่ก่อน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 สวยอเล็กอเล็กครับเชิญครับ
เฮ้ยหลบแบบดิจิตอล
โอ้ยอร่อย
เฮ้ยแรก
แม่อุ้ยเสียเสียเสียเอาแล้วเอาแล้วนี่
จนมุมแล้วจนมุมแล้ว
โอ้อารมณ์อารมณ์คมกว่าเยอะเลย
ส่วนส่วนเข้าคางได้ไงวะ
เอาละอโลชนะอเล็กจ่ายเงินให้อโลทั้งหมด สองพัน เงินนะ
ใจตัวเอง
ทีนี้บอลไม่เกี่ยวทีนี้บอลไม่เกี่ยวเลย
ว้ายเกือบโดนเนาะ เขาฝูงชนเขาฝูงชน
อุ้ยฟันผิดเวนผบดีกว่า
บังยืมดาบ
ฟันผิดอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บังยืมดาบไป
อุ้ยฟันผิดอุ้ยฟันผิดอีกแล้วฟันผิดอีกแล้ว
บังเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ยังไงทันเดี๋ยว
ทิ้งมาทิ้งมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนอาโลอยู่ไหนเอาเอาไปสี่สิบเงิน
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าอยู่ที่บัง
มีมีสี่สิบเงินด้วยเหรอเนี่ย
มี
ได้จากอะไรอะ
ชนะเมื่อกี้ไง
พนันมาเหรอ
ใช่ใช่
อัดฉีดอัดฉีดอัดฉีดโดยคุณอะไรเนี่ย
ไม่มีครับจ่ายเอง
สุดยอดสุดยอด
ไอ้นี่มัน ไรดิ
ขอบคุณครับ
ไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้น ข้างล่างเขาโดนดาบกันแล้ววะ
อันนี้วิธีวิธีดาบชิโดชิโดชิโด
เอาเลยบอบอเอาเลยเอาเลยบอบอไอ้เอาดู
ได้ได้ได้แล้ว
สี่สี่สี่กี่แผลเช็คสิ โอ้ยสามแผลตีสามหนึ่งเรียบร้อยลาก่อนบางเก้าอี้ว่าง
ได้ได้บอบอรอดดูแล้วดูแล้ว
จบโลเลยก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเริ่มแผ่นดินใหม่ก็ได้
ยาก ยากยากยาก
หมอ หมอไม่มีด้วย
ไอ้สัสนี่ไงยืนหัวโดอยู่นี่หมอไม่มี
ให้พันเลยไหมให้พันเลยฉีดฉีดเลยก็ได้
ไม่มีเหมือนกัน
เออก็ไม่ก็ไม่มีตายไม่เคยต่อยใครเลยอันนี้เอาอ้อมยังหมอเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเกาะไปไม่ได้กูก็เอามาละลายกับการพนันนี่แหละ
อเล็กอเล็กเล็กเวลาเดี๋ยวอเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่าเดี๋ยวต่อไปเดิมพันเกาะเวลสามนะสีเขียว
อ่าให้หมอดอนเลยทั้งนั้นแหละ
อ่าเริ่ม เดี๋ยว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 นอกเวทีไม่เกี่ยวเฮ้ยนอกเวทีไม่เกี่ยว
เอ้าโดนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอย่างงี้เดี๋ยว
เอ้า เอาบังนอนทำไมบังนอนทำไมเอาเรานั่งไง
เรียบร้อย
นั่งไง นั่งให้หมอเตะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
บิ๊กโชว์นวดอะ
บังยืนดิบังยืนดิ บังบังเหรอเอายืนได้แล้วเว้ยเอาดิเอา เฮ้ย
โอ้ สวนบัดเดียวโอ้โห
ยังตึง
จริง
เอาอีกยกหนึ่งอีกยกหนึ่งสองในสามสองในสาม หนึ่งสองเอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบัง
บังบังหมัดหนักจริง
บังยังตึงโอเคเดี๋ยวบังเดี๋ยวผมติดเกาะสามเกาะตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเอามาให้
ท้าบังต่อเลยอยากอยากอยากเจอหมัดบัง
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ฟุกบอกเลยฟุก
คมจัดคมจัด
โอเคโอเคโอเค
อ่าโอเค
เอายังเอายังเอายัง
เอาหนึ่งสองเริ่ม
เอาโลไวเว้ย
ฮัลโหลผิวฮัลโหลผิว เอาไอ้นอกเวทีน็อกไอ้เหี้ย
โอ้โห ใจเย็นนะใจเย็น
เอาน็อกคู่โอ้ย เฮ้ยช็อต
แจ๋วแจ๋ว
ครับยกแจ๋ว
ช็อตเหนือคาดหมายครับน็อกคู่ให้คนละร้อยครับผม ค่าแตกให้คนละร้อย
แอนนาซินสนับสนุนค่าแตก
เอาเอาเอายังเอายังเอายัง
อ่าหนึ่งสองเริ่ม เอาบังล่วงไปอีกหนึ่ง
นี่นี่บังโดน ไอ้นี่มันครบยกจังหวะ
ยัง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 ชนะหนึ่งอยู่ชนะหนึ่งอยู่เมื่อกี้เสมอ อ่ะหนึ่งสองเริ่ม
อย่าเล็งหัวเล็งหัว
เอาอี เอาอีเสมอไปเอาอีกยกเดียวยกเดียวยกนี้ใครชนะได้เกาะสามไปเลย หนึ่งสอง เริ่ม อุ้ยอาโลเปิดก่อนเอ้ยออกนอกเวทีเด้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  เอ้ยโอ้โหเน้นๆเลือดสาดติดขอบเวที อุ้ยโอ้โหเลือดเต็มเวทีแล้ว อือ โอ้ยซี่โครงไป เอาอาโลรอโก โคตรตึง
โอ
เคบังบังเอาของมาเก็บกันไปเกาะสามสองตัวเลย
น้ำหนักช่างก่อนตายเจ็ดสิบห้าปอนด์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หมัดดอนหมัดดอนไปแก้มือแล้วเราต้องไปอย่าไปต่อยไข่บังต่อยหัวต่อยหัว
ไข่ไข่ไข่บังไข่บังเหรอ
บังบังชุดเกาะอยู่ในนี้นี่
นี่นี่มาหามาหาบังนี่อยู่นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกตอนแรกขอบอลหาต่อยเอาบอลบอลไปไหนแล้ววะ ท้าของท้าของบอลไต่ดีกว่าไหม
เอาไปอยากต่อยคน อยากต่อยคนแล้ว
เอ้ยนี่มันผู้จัดการเนี่ยมา
เออ
โอ้
อาโลขอไปอาโลขอไปลองหมัดผู้จัดการก่อนได้ไหมหมันดอนฮะ
โอ้นี่ผู้จัดการ
อยากลอง
ฟังสีน้ำเงินใช่ไหมท่าน
อยากอยากโดนอยากอยากโดน
โอ้ยๆนี่คุณนี่คุณยังตึมเลยยังเลยยังหนาเลย
โอ้ผู้จัดการสู้
ดบยา
ใส่ใส่ใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านจัดการไม่ใส่การไม่ใส่หน้ากากแล้วท่าน
อ้าวไม่ไม่รู้จักเลอะ เลอะเลเลนักมวยปั้ม
เล
รู้จักแต่เลมันฝรั่งแผ่นเรียบ
อันนี้เลมชิเลโน่เลมชิเลโน่ใช่ไหมท่าน อ้าวแล้ว
ไม่ไม่มีใครต่อยผู้จัดการเลย
ผู้จัดการ
มาแล้วนี่ไงโลมาแล้วมาแล้ว
ไหนอะโลมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้อันนี้ดีเว้ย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 
ทรงดีทรงดีลุยท่านผู้จัดการ
เอาหนึ่งสองเริ่ม
ลุย อุ้ยว้าว
ไม่ว่าวนะดังอุกนะเอา
เฮ้ยหมัดเดียวเลยไม่ได้ไง
ไอ้หมัดเดียวหมัดเดียวขาพับไปข้างหลังเลย โอ้โหไวเกินผู้จัดการ
ลุยท่านลุย
เออหนึ่งสองเริ่ม
ลุยลุย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เขาใส่สนับเขาใส่สนับ
นี่หนับอะไร
สนับอะไรนี่มือแดงอยู่เนี่ย
อ่าอ่ะหนึ่งสองเริ่ม
ลุย
เอาเอาเอาเว้ยเอา
เอ้ยแรกแรกไอ้
สีสี
เอาเอายังไงยังไง
โอ้ย
เอ้ยหูเลือดสาด
โอ้ย
เอ้ยเลือดสาดเลือดสาดเอ้ยเอา
ท่านอโลไม่ยอมอะอโลไม่ยอม
เอาดิ
เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมแล้ว
อุ้ยอุ้ยปัดนี้เลือดกระเด็น
ปากปากบอกเลยบอก
ดูเดือดดูเดือด
เอาเอา
เอาเลยท่านเอาเลยเอาเลย
ไอ้เนี่ยโอ้โหหมัดชุด
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเข้าเข้าหน้าเข้าหน้าเอ้ย เอาเอา อุ้ยยกนี่นานว่ะ
นานนานเอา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 เรื่อง
ใครจะล้มวะกาต่อยกันตายเลยมั้งเนี่ย
ต่อยต่อยเลือดเลือดต่อยต่อยเลือด
เอ้ยโอ้โหมีหมัดชุดเอาเรียบร้อยโอ้ผู้จัดการชนะ
มีเตะซ้ำด้วยเตะซ้ำ
โอ้เรียบร้อยเลยเอาเลยผู้จัดการเอารางวัลไปผู้จัดการ เรียบร้อยก่อนสามหนึ่งตัวขอบคุณครับ
หนึ่งตัวขอบคุณครับเต็มบ้านแล้วเกาะสามมาใครอยากได้เกาะสามมามาต่อยผมเนี่ย
เอามาดิเนี่ยมาดิมาดิ อย่าต่อยเอาเกาะคืนด้วย
เอาเลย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 
บางบางฝากเป๋าหน่อย
บางบางฝากเป๋าหน่อย
ฝากฝากเกราะหน่อยสิ
โอ้กล้ามแน่นจะกล้ามแน่นว่ะเอาว่ะคู่นี้
อยากอยากนวดอยากนวดกับผู้จัดการมานานแล้วปกติอยู่สหภาพแล้วโดนนวด แค้นส่วนตัวอ่าใครก็ได้ให้สัญญาณหน่อย
หนึ่งสองสามเอาชกครับ
กล้ามแน่นต่อยกล้ามแน่น
โอ้โห พับ พับ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องอ่านี่เริ่มนี่เริ่มเคเลยเคเลย
ยกที่สองครับ
เอาแล้ว เดินวนเดินวนวนแล้วเดินวนแล้วชกเดินวนแล้วชก โอ้ยแอมเตะด้วยแอมเตะด้วยอุ้ยอุ้ย
ไม่โดนหน้าเลยวะ
แลกกันเลยแลกกันเลยเดี๋ยวเสียโซ่เสียโซ่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยการหน้าหงายเลยอ่ะ
คอสะบัดคอสะบัดคอสะบัด
เอาเอา
อุ้ยว้าว
มันจะลงนอกอุ้ยเอียงเอียงถึง
เอ้า
โอ้ย
เข้าได้เข้า
ผู้จัดการค้างเหนียวเกินไม่เข้าค้างตั้งหลายรอบ
เดี๋ยวเสียโซ่เสียโซ่อุ้ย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 
ขอขอโอเคแป๊บนึงตะคิวกินละ
แข็งแข็งแข็ง
อ้าวมาพร้อมแล้วใครให้สัญญาณที
อ่ะ
อ่านะครับ ยกที่สามเอ้ยโอเคสามสองหนึ่งเริ่มได้ครับ
โอ้ยหนักแท้
เน้นๆเลย
หมัดคุกเลยครับ เน้นหมัดคุกครับ
เอาเลย
หมัดขวาหนักๆโอ้ย
เอาเอาเอา
มันมัน
ขวาเข้าศอก
โอ้โห
เอา
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would.
ผู้จัดการเราครับ
มีคอพับไปเลย
หมัดขวางังนั้นนานเว้ยนะใครอยากต่อ
เข้าไหมหมอ
มีใครจะเป็นผู้ท้าจริงไหมท้าจริงไหม
คิง คิงเกาะสาม
ไหมมีไหมมีไหม
บางบางบางเกียร์ถอดเสื้อแล้วท่านเสื้อแล้วท่านบางแต่งเต็มบางแต่งเต็ม
ต่อยเอาเกาะคืนด้วยเป็นไง
<laughs>